ฉายารถสุด iconic อย่าง Skyline และ GTR เพื่อนๆรู้กันไหมครับว่ามีรถรุ่นไหนกันบ้างที่ใช้ชื่อนี้ เริ่มจาก Nissan Skyline GTR PG C10 ปี 1969 ถึง 1972 ฉายาฮาโกสุกะคำว่าฮาโกะแปลว่ากล่องสุกะย่อมาจาก Skyline แปลรวมๆได้ว่า Skyline ทรงกล่องเพราะดีไซน์เหลี่ยมชัดเจน 2 Nissan Skyline GTR KPGC 110 ปี 1973 ฉายาเคนเมริจากโฆษณาที่คู่รักที่ชื่อเคนและแมรี่ แล้วก็เป็นรถที่หายากมากๆครับเพราะผลิตแค่ 197 คันเท่านั้น 3 Nissan Skyline R30 ปี 1981 ถึง 1985 รุ่นนี้ไม่ใช่ GTR นะครับ แต่อยู่ในตระกูล Skyline ฉายาเทคคาเมนแปลตรงๆคือหน้ากากเหล็ก 4 Nissan Skyline R31 ปี 1985 ถึง 1989 รุ่นนี้ไม่ใช่ GTR แต่อยู่ในตระกูล Skyline ฉายา Seven Tone Skyline เพราะในโฆษณาของญี่ปุ่นใช้ดนตรี7เสียง หรือบางกลุ่มก็เรียกว่า Last Boxy Skyline เพราะเป็น Skyline ดีไซน์เหลี่ยมรุ่นสุดท้าย 5 Nissan Skyline GTR R32 ปี 1989 ถึง 1994 ฉายา Godzilla ได้รับฉายานี้จากนิตยสารวิวของออสเตรเลีย เพราะ R32 ถล่มรถแข่งจากยุโรปและอเมริกา ในสนามราวกับเป็นสัตว์ประหลาดแห่งญี่ปุ่น ที่ปั่นป่วนสนามแข่งทั่วโลก 6 Nissan Skyline GTR R33 ปี 1995 ถึง 1998 ฉายา Heavy Godzilla เพราะน้ำหนักมากขึ้น บ้างก็เรียก Gentle Giant เพราะขับนิ่มขึ้นแต่ยังแรงเหมือนเดิม บ้างก็เรียก Underrated GTR เพราะเป็น GTR ที่คนไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ 7 Nissan Skyline GTR R34 ปี 1999 ถึง 2002 ฉายา Modern Godzilla หรือเรียกตรงๆว่า The Legend เพราะเป็นรถ iconic ระดับต้นๆของยุค JDM เลย 8 Nissan GTR R35 ปี 2007 ถึงปัจจุบัน ฉายา Supercar Killer เพราะเป็นรถที่ราคาถูกกว่าซุปเปอร์คาร์แต่สมรรถนะใกล้เคียงหรือเหนือกว่าซุปเปอร์คาร์บางรุ่นกันเลยทีเดียว สุดท้ายนี้คอมเมนต์บอกผมหน่อยครับว่าเพื่อนๆชอบรถของนิสสันรุ่นอะไรกันบ้าง